สวัสดีจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่า เป็นปัญหาหลายหลายเด้ ผู้ใดที่ว่าพ้อผัวทางเว็บเดทข่อยผู้หนึ่งล่ะข่อยก็พ้อผัวทางเว็บเดทเนาะ คนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เจอผัวทางเว็บเดทนี่ล่ะเว็บออนไลน์ เพิ่นก็พ้ออยู่เว็บเว็บหนึ่งว่าซั่นเว็บเดียวกับข่อยเลย เว็บเดียวกับข่อยเลยที่พ้อผัวข่อยจ้ะ ก็เพิ่นบอกว่าก็ คุยกันคุยติดต่อกัน โดนเติบ ผัวก็มาหามาหาก็ มาหาครั้งที่หนึ่งมาหาครั้งที่สองมาหาครั้งที่สามครั้งที่สี่ผัวก็เลยขอแต่งงานพอแต่งงานแล้วเพิ่นก็เลยเฮ็ดวีซาไปอยู่ประเทศเพิ่นนี่ล่ะไปอยู่ประเทศนำผัว บัดทีนี้ เลาบอกว่าแต่ว่าปัญหาเลาน่ะก็คือ ผัวน่ะ ยัง on เว็บเดทอยู่ยังบ่หนี ยังของเลานี่ เลาเซา on เดะเลาเลิกเล่นคือของข่อยนี่ของข่อยตอนข่อยตกลงเป็นแฟนกันกับผัวข่อยแล้วข่อยให้ password ข่อยให้เลาเลยให้เลาไปเอาออกของข่อยเลย เลาก็ไปเอาออกของเลา ข่อยนี่เอาให้เลาเลยเพื่อความแบบว่าข่อยชัดเจนกับเลาแล้วแหมเลาก็ไปเอาออกนั่นล่ะจ้ะบัดนี้แต่ว่าของคนนี้นี่ ของอันน้องคนนี้นี่เพิ่นบ่เอาออก ผัวเพิ่นเนี่ยก็เล่นบัดนี้ เพิ่นก็ถามผัวเพิ่นอยู่ว่าเธอมีฉันแล้วเธอเป็นหยังก็คือต้องไป on เว็บเดทคือเก่า ผัวเพิ่นบอกว่าคุยคลายเครียด คุยคลายเครียดฉันเครียดกับงานฉันก็อยากคลายเครียด บัดนี้ มันเป็นข้ออ้างเนาะน้องก็ว่าข่อยก็ว่าอยู่ว่าอ๋อมันก็เป็นข้ออ้างได้แบบนี้เพิ่นก็ว่าแม่นพี่เพราะว่าในเมื่อเจ้าของมีเมียแล้วเจ้าของก็สิมา on เว็บเดทอยู่เฮ็ดหยัง อันเพิ่นก็บอกว่า เพราะฉันได้คลายเครียดเพราะฉันได้สนุกจั่งซี้แหมค่ะบ้านเราก็พอได้ม่วนจั่งซี้แหมแบบว่าบ่ได้จริงจังอิหยังจั่งซี้แหละ บัดทีนี้ น้องเลยบอกว่า กลางคืนน่ะก็สิติดโทรศัพท์ติดโทรศัพท์โทรศัพท์สิเอานอนนำตลอดแล้วก็มีข้อความเข้าตลอด ไปไสนี่เข้าห้องน้ำก็เอาเข้าไปนำ ย่างปกตินี่ผัวน้องนี่ สิเอาอั่นบ่ติดโทรศัพท์แหม ผัวน้องสิบ่ติดโทรศัพท์ผัวน้องสิวางไว้ อันน้องก็เว้ากับข่อยเนาะ บัดนี้ข่อยเลยว่าผัวข่อยก็ติดผัวข่อยนี่แฮ่งติดคักใส่กระเป๋ากางเกงตลอดเวลาเพราะว่าผัวข่อยมักเล่นเกม ผัวข่อยนี่สิมักเล่นเกมอัน เกมแบบอันโตที่เปลี่ยนอันคือกันสามแถบแหมจ้ะที่คือกันสามอันแล้วก็เปลี่ยนช่องผัวข่อยนี่ติดตลอดคือกันเล่นเกมแต่ว่าของข่อยนี่ยามย่างไปจั่งซี้เลาก็บ่มีพิรุธแหมคือข่อยก็จับโทรศัพท์เลาได้เลาก็บ่แพงจั่งซี้นะคันคนมันบ่มีความลับมันก็จะบ่ไปหวงโทรศัพท์เนาะแต่ว่าของน้องเขานี่ เวลาย่างไป ผัวก็สิแบบว่าเอาโทรศัพท์ลงจั่งซี้นะ โทรศัพท์ลงแบบว่ามันมีพิรุธเลยล่ะ บัดทีนี้น้องเลยว่าน้องก็เว้ากับข่อยว่าก็จักสิทนได้ฮอดมื้อใดแต่ว่าตอนนี้ที่ต้องทนอยู่เพราะว่าหนึ่งเจ้าของมีงานเฮ็ดเจ้าของมีงานเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็เจ้าของอะทันได้ได้สัญชาติแหมจ้ะต้องอยู่ครบ5ปีครบหยังก่อนมันจั่งสิได้สัญชาติได้หยังกับเขาล่ะก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าของยังต้องอาศัยเขาอยู่เพราะว่าค่าน้องน่ะบอกว่าทุกอย่างก็ดีเบิดค่าบ้านค่ากินค่าอยู่ก็คือผัวจ่ายแหมเจ้าของทำงานมาเนี่ยเจ้าของก็แบบว่าได้เต็มๆแหมเจ้าของก็ใช้แต่ของส่วนตัวเจ้าของแล้วก็เหลือก็ส่งกลับเมืองไทยน้องว่าถ้าหนูสิหนีตอนนี้น่ะพี่มันก็สิหนักแหมเพราะว่าถ้าไปอยู่เองเนี่ยถ้าไปอยู่เองไปหยังเองถ้ามีที่อยู่ไปอยู่เองนี่มันก็ไปได้อยู่แต่ว่ามันสิเบียดเงินเจ้าของแหมหมู่เจ้าเข้าใจบ่ว่าเบียดเงินเจ้าของแบบอิหยังเราก็ต้องจกจ่ายเองแหมแต่ตอนนี้อยู่กับผัวแบบว่าคือผัวจ่ายหมดแล้วว่าก็ทนเอาลางเทื่อนี่แบบว่าผัวนี่แบบว่าอยากมานอนนำเจ้าของมันก็เป็นแบบความรู้สึกแบบบ่อยากให้เขาแตะต้องตัวเพราะว่ารู้อยู่ว่าเขานอกใจแม่นบ่ได้นอกกายแต่ว่ามันเป็นการนอกใจบัดทีนี้ที่พีคกว่านี้ผัวเลยบอกว่า holiday นี่ฉันนั่นจะไปเที่ยวคนเดียวเด้อฉันจะไปเที่ยวคนเดียวฉันจะบ่เอาเธอไปนำว่าซั่นน้องก็เลยถามผัวอยู่ว่าเธอสิไปไสว่าซั่นน้องผัวนั่นก็เลยบอกว่าฉันยังบ่รู้ว่าฉันสิไปไสแต่ว่าน้องนี่คิดเลยว่าไปเมืองไทยแน่นอนเป็นหยังจั่งว่าไปเมืองไทยแน่นอนว่าติเพราะว่า on เว็บเดทอันคือตอนผัวน้องพ้อเว็บน้องพ้อคุยกับน้องก็พ้ออยู่เว็บนี้ล่ะแล้วผัวก็ทันได้ออกจากเว็บนี้แหมเพราะฉะนั้นน้องเลยคิดว่าผัวนี่ต้องนัดกับผู้หญิงไทยแล้วก็สิเข้ามาหาเขาแหม holiday นี่ต้องมาหาเขาอันน้องเลยบอกว่าหนูก็ลองขอผัวอยู่ว่าไปนำถ้าเธอสิไปไทยฉันจะไปนำฉันจะไปบ้านฉันผัวก็ว่าบ่บ่ฉันบ่ได้ไปไทยแต่น้องคิดว่าไปไทยบัดนี้ข้อยก็เลยว่าก็ลักเบิ่งพาสปอร์ตตัวยามกลับมาน้องเลยว่าแม่นพี่หนูคิดว่า 100% เลยมันไปไทยแน่นอนมันนัดผู้สาวบัดนี้น้องก็คือบ่ได้อิหยังดอกน้องก็คือแบบว่ามาเว้ามาระบายให้ฟังซื่อๆว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าได้แต่ทนทนไว้ทนไว้ว่าให้เจ้าของได้แบบว่าได้การ์ดที่ว่า F การ์ดอิหยังที่ว่าอยู่ถาวร5ปีก่อนให้มันครบ5ปีก่อนแล้วเจ้าของได้อิหยังแบบว่าพอเจ้าของเก่งแล้วมีอิสระที่ว่าไปได้น้องจั่งสินี่น้องว่าซุมื้อนี้หนูก็แบบว่าหวานก็อมขมก็อมพี่ให้รอเวลารอเวลาได้ถามว่าโตฮักผัวโตบ่น้องว่าฮักหนูน่ะฮักผัวเด้พี่หนูน่ะฮักมันหลาย แต่ว่ามันน่ะบ่รู้รักหนูบ่ว่าซั่น แต่ว่าซุมื้อหนูก็ทนเอา เพราะว่าย้อนเรื่องเงิน ย้อนเรื่องที่อยู่เรื่องหยังนี่ล่ะ หนูบ่อยากให้มีปัญหาตอนนี้ เพราะว่าจั่งใดหนูก็ต้องส่งแม่ แล้วก็ส่งทางลูกอยู่ไทยว่าซั่น แล้วก็โชคดีที่ว่าทันได้มีลูกนำกัน สองคนนี้ทันได้มีลูกนำกัน เพิ่นทันได้มีแพลนอยากมีลูก เพราะว่าผัวก็ทันได้อยากมีลูกแหม แล้วน้องคนนี้แบบว่าน้องก็ว่าน้องก็บ่เดือดร้อน เพราะว่าน้องอะมีลูกอยู่ไทยอยู่แล้ว น้องมีลูกติดผู้หนึ่ง น้องก็บ่ได้สนใจว่า มันบ่อยากได้ลูกแล้วแฮ่งดี มันเป็นจั่งซี้ แบบหนูก็แบบว่าบ่เชื่อใจมันแล้วจั่งซี้แหม นั่นล่ะจ้ะ อันนี้ก็คือเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆ เอามาเว้าให้ฟัง เอามาเล่าให้กันฟังว่า บางคนนี่ก็คือพ้อเฮากับเว็บเดทล่ะ แต่ว่าผัวมันบ่ยอมออกจากเว็บเดท มันก็อยู่คือเก่า มันก็คุยกับผู้หญิงคือเก่า จั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้ก็มาเว้าให้กันฟังเนาะจ้ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ผ่าน 1,000 ซับมาแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ กะผู้ใดติข่อยก็รับฟังเด้ ก็มีที่เห็นติน่ะ มีติอยู่คอมเมนต์หนึ่ง ข่อยก็รับฟังจ้า ว่าเพิ่นบอกว่า การเล่าของเธอน่ะ ไม่น่าติดตาม ไม่น่าสนใจ ก็ขอบคุณจ้า มันก็สไตล์ไผมันเนาะ ข่อยก็เว้าเป็นสไตล์ข่อยแหม สิเอาเว้าให้ถูกใจทุกคนมันก็บ่ได้ ก็คือข่อยแหม มันช่องข่อย มันก็คือข่อย ข่อยก็เป็นจั่งซี้แหม สิว่าจั่งใดคะน่ะ เอา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ